นะจะเป็นในเรื่องของความบึกบึนความที่แบบว่าเป็นรถพร้อมลุยกว้างมากนะคะขนของขึ้นลงโดยซึ่งโดยสารสะดวกหมดเป็นเครื่องยนต์ที่อึดและทนทานมากๆไม่ค่อยงอแงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่นี่เลยค่ะกองทัพ Isuzu D-Max นะคะทางด้านหลังนี้เลยนะคะวันนี้จะพามาเจาะลึกว่า D-Max ทั้ง สาม คันนี้นะคะรวมถึงอีกหลายๆคันในโชว์รูมของเราเลยค่ะว่าน่าสนใจยังไงบ้างนะคะทำไมเขาถึงเป็นรถยอดนิยมทำไมเขาถึงได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานอีกด้วยรวมถึงทำไมถึงเป็นรถที่หลายคนนะคะไว้วางใจเรื่องของการบรรทุกและใช้งานนั่นเองค่ะช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคันแรกที่จะพาไปชมกันนะคะวันนี้นั่นคือคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max นะคะเป็นตัวกลางๆเนาะสำหรับโฉมนี้นะคะเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะก็จะมีความสวยงามเรื่องของดีไซน์และไฟหน้ามากขึ้นนะคะก็ได้กระจังหน้าโครเมียมเหมือนเดิมเลยนะคะสไตล์ของตัวรถเนาะจะเป็นรถที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเน้นเรื่องของความบึกบึนมากกว่าคือความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเนี่ยจะน้อยกว่าเนาะจะเป็นในเรื่องของความบึกบึนความที่แบบว่าเป็นรถพร้อมลุยนะคะดีไซน์ของไฟก็ได้ทั้งโปรเจคเตอร์ที่เป็นตัว bi-xenon เลยเนาะแล้วก็ Daytime Running Light ค่ะที่ทำมาใหม่และก็ตัดหมอกในกรอบโครเมียมสวยๆแบบนี้รวมถึงตัวรถเขาเองนะคะที่เราขนมาในวันนี้เป็นกองทัพของตัว Space Cab ค่ะนะคะแต่อยากพาชมความกว้างขวางของ cab มากๆเลยนะคะแม้จะเป็นตัว Space Cab แต่บอกเลยว่ากว้างมากนะคะขนของขึ้นลงโดยซึ่งโดยสารสะดวกหมดนะคะเรียกได้ว่าโดดเด่นไปทุกมิติเลยทีเดียวนี่เลยค่ะกว้างขวางแบบนี้นะคะสวยงามมากเนาะแล้วก็ดีไซน์ของตัวรถนะคะทำออกมาได้ค่อนข้างโปร่งอย่างที่พี่ๆเห็นมีความโปร่งโล่งนะคะอยากให้ดูคุณภาพของรถก่อนเลยนะ ดูค่ะนี่คือรถมือสองนะคะแต่ใหม่มากนะคะเน้นคัดเกรดมาฝากที่บอกใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะฟีเจอร์ที่จะได้เนาะก็จะเป็นตัวพวงมาลัยสามก้านนะคะแต่ว่าไม่ได้มี multifunction อะไรให้เนาะเป็นดีไซน์ของจอมีเดียค่ะนะคะที่เป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี นะคะเป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี ก็มากับแผง control ด้านข้างนะคะและที่สำคัญเลยคันนี้ Air Design เขาจะใช้งานง่ายมากกระบะกับเกียร์ manual เป็นอะไรที่คู่กันมากแล้วเป็นเกียร์หก speed นะคะเป็นเกียร์หก speed ขับสนุกแน่นอนอย่างที่เห็นว่าห้องโดยสารก็ทำมาได้โปร่งโล่งสบายค่อนข้างตอบโจทย์ดีไซน์เองก็ดูมีมิติฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบถ้วนนะคะและยังได้พื้นที่ใช้สอยกระบะกว้างๆแบบนี้นั่นเองค่ะ และสำคัญถัดมาค่ะนะคะกับเจ้า X Series นะคะ D-Max Z X Series เนาะคันนี้เนี่ยจะสวยสปอร์ตด้วยชุดแต่งแท้โรงงานค่ะ ชุดแต่ง X Series นั่นเองก็จะมากับทั้งสเกิร์ตนะคะสปอยเลอร์นะคะต่างๆ ที่ครอบกระบะเนาะแม็กนะคะ และที่สำคัญค่ะสติกเกอร์คาดหน้าหลังเลยนะคะ สวยงามมากและที่สำคัญคันนี้มีแม็กด้วยนะคะ มีการลงแม็กมาแล้วด้วย มาดูฟีเจอร์ด้านในกันดีกว่า บอกเลยนะว่าพิเศษ special มากนะคะ สำหรับภายในค่ะนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็น cab แต่ว่ากว้างขวางนะคะ และนี่คือดีไซน์ของภายในคือเบาะเขาเนี่ยก็ใส่ความสปอร์ตความเป็น X Series เข้าไปนะคะ จะเป็นเบาะหนังแท้เนาะเป็น nappa นะคะแล้วก็มีการระบบระบายอากาศได้ดีมากนอกจากนี้เนี่ยตัดด้วยลวดลายความเป็นปักคำว่า X Series นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะคะ ดูสปอร์ตไปเลยค่ะนะคะ ส่วนฟังก์ชัน พูดเลยนะว่าจัดเต็มมาก ดูอย่างพวงมาลัยได้multifunction หนึ่งแผงนะคะ ได้จอมีเดียแบบ touchscreen ค่ะ แล้วก็รองรับได้ทุกฟีเจอร์ความบันเทิงเลย แต่ว่าไม่มี Navigator Built-in เหมือนตัวท็อปนะคะ แอร์ดีไซน์ทรงกลมใช้งานง่ายแล้วแอร์เย็นมากนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยเรียกได้ว่ามาแบบว่าชมรถมาก่อนเรียบร้อยแล้ว รวมถึงมากับเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual หก speed เช่นเคย และคันสุดท้ายค่ะ ตัว Z Prestige นั่นเองหรือตัวท็อปสุดเลยนะคะของเจ้า D-Max ซึ่งคันนี้นะคะมีความพิเศษ special ในเรื่องของฟีเจอร์ด้านในแล้วก็ระบบความปลอดภัยนั่นเองค่ะ เพราะว่าดีไซน์ด้านนอกก็คือค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะได้ทั้งในเรื่องของตัว bi-xenon ที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ได้ Daytime Running Light ซึ่งเป็นริ้วตัว L นะคะ แต่ว่าจะมีความเป็น Crystal แอล อี ดี นิดนึงนะคะ สวยงามมากเนาะแล้วก็แม็กเนี่ยจะเป็นแม็กชอบแม็กตัวนี้มากเลยนะ บอกก่อนเลย เพราะว่าเป็นแม็กที่แบบ พร้อมลุยจริงๆ กระจายแรงต่างๆได้ดีนะคะ พร้อมลุยทุกสภาพผิวถนนเลยทีเดียว และนี่คือภายในของเจ้า Z Prestige ค่ะ หรือว่า Isuzu D-Max ตัวท็อปนั่นเองเสน่ห์ของเขาเลยนะ นอกจากห้องโดยสารโปร่งๆโล่งๆอย่างที่บอก เบาะหนังแท้ค่ะ แล้วคันเมื่อกี้ X Series ใช่ไหม จะเป็นตัดด้วยคำว่า X Series เนาะ แล้วก็เดินด้ายแดงต่างๆ แต่คันนี้ค่ะ มีการทำเป็นแบบเหมือนลาย Kevlar นะคะ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะคะ พร้อมกับฟีเจอร์ด้านในที่ให้เพิ่มเติมกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คือมีในเรื่องของนี่เลย control จอมีเดีย เชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายนะคะ scroll volume ได้ และ cruise control ค่ะ หรือระบบรักษาอัตราเร็วคงที่อัตโนมัตินั่นเองเรียกได้ว่าจะช่วยชะลอความเมื่อยล้าในการขับขี่ให้กับพี่ๆได้เยอะเลยนะคะ เมื่อเรา set cruise control เนี่ยรถเนาะเราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งค้างนะคะมันก็จะไปตามระยะเอาความเร็วที่เราเซตไว้เนาะส่วนคันนี้จอมีเดียค่ะที่บอกฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาในคันนี้นะคะ นอกจากเรื่องของมีเดียที่รองรับทุกฟีเจอร์เป็นปกติ standard อยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นตัวกลางและตัวท็อปนั่นคือ Navigator Built-in ค่ะ มี Navigator built-in ในตัวนะคะ สะดวกมากเนาะหรือว่าใครจะเชื่อมต่อผ่าน mobile application ของเราก็ได้เช่นกันนะคะ เจ้าตัวนี้ก็รองรับด้วย เชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายได้นะคะบลูทูธนะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Connect รองรับได้ทั้งหมดเลยค่ะ และคันนี้ที่พิเศษกว่าทุกคันเลยคือเกียร์ออโต้และยังปรับ speed ได้นะคะ ปรับ speed ได้ถึง หก speed เลย เหมือนเกียร์ manual เลยเนาะ แต่มันดีตรงที่คุณผู้หญิงก็ขับได้อะคุณผู้ชายก็ขับดีนะคะ พอเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมันก็ขับง่ายขึ้นเนาะ ที่สำคัญเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย แม้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่เรื่อง speed ต้นนะคะ เรื่องของอัตราเร่งต่างๆ ยังคงดีเหมือนเดิมค่ะ และจะพาชมเครื่องยนต์ค่ะ ซึ่งมีอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนกังวลมากเลยคือ D-Max พอเขา drop ไฟเครื่องยนต์มาเหลือ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งเดิมเป็น สองจุดห้า เนี่ย เครื่องยนต์จะมีอัตราเร่งที่ดีเหมือนเดิมไหม speed ต้นที่ดีเหมือนเดิมไหม บอกเลยว่าอัตราเร่งและ torque จัดเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะแต่ไซส์เล็กลงมันประหยัดมากขึ้นนั่นเอง ส่วนนี้คือห้องเครื่องของเขาให้ดูว่าคัดเกรดมาแล้วอย่างคันนี้ที่เราบอกว่าเป็นตัว L คือห้องเครื่องยังใหม่อยู่เลยน็อตทุกตัวนะคะ อยู่ในสภาพเดิมเป๊ะนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคันเจ้า X Series เนี่ยดูสินะคะ เครื่องยนต์เขาใหม่ขนาดไหนนะคะแต่ละคันนะคะเรียกได้ว่าได้รับการคัดเกรดมาให้เป็นอย่างดี มั่นใจและอุ่นใจได้เลยค่ะนะคะรถทุกคันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่อึดและทนทานมากๆ ไม่ค่อยงอแงนะคะ คือพี่ไม่ต้องไปเสียเงินกับเรื่องของการดูแลรักษาเยอะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงตามเวลาเท่านั้นเอง ก็นี่เลยค่ะนะคะ ราคาแต่ละคันมีราคาพิเศษมาให้ พร้อมกับรับประกันซ่อมศูนย์ถึง สอง ปีเต็มนะคะสำหรับใครที่อยากได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนั้นนะ inbox เข้ามาหลังไมค์ได้เลย หรือโทรสอบถามโดยตรงที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด แปด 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 นั่นเองค่ะนะคะ กับเจ้ากองทัพ D-Max ของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บอกแล้วว่าทั้งสามคันนี้พันแกร่งจริงๆนะคะ สมเป็นกระบะพร้อมลุยที่คุณคู่ควรเลยค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ช่อง เอ ที Channel นั่นเองค่ะ โดย search คำว่า เอ ที Car Sale ค่ะ